มาจ้าพี่น้องป้องปาย เจ๊อ๋อยหอยใหญ่จะทำข้าวต้มซี่โครงหมูพรุ่งนี้ ก็เลยสิมาเตรียมทำน้ำซุปนะคะ ส่วนผสมมีอะไรไม่เยอะเยอะเลย มีซี่โครงหมูเราเลือกอันที่บ่แก่น่ะแม่จ้ะ เขาเอิ้นหยังเกาะ ซี่โครงอ่อนบ่ อันนี้แม่จ้ะ นี่แม่จ้ะ แล้วก็กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำ โขลกทุกอย่างรวมกัน เรียกว่าสามเกลอ สามเกลอ แล้วก็เอาหมูหมักนะคะ ทางนี้ก็ตั้งน้ำถ่าแล้ว ใส่รากผักชีไว้ รอเดือดแล้วก็เอาใส่นะคะ นะคะ นี่ละจ้า สามเกลอจ้า รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ ตำจ้า ตำให้เข้ากันจ้า เพื่อหมักหมูไงพี่น้องป้องปาย ตำไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ นะจ๊ะ จ้า ได้สามเกลอแล้วนะจ๊ะ นี่คือสามเกลอจ้า เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาล เฮาสิหมักหมูจักหน่อยก่อน ผงนัวนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ จ้า คนให้เข้ากัน กะสิน้ำเฮาตั้งเดือดแล้วเด้พี่น้อง จ้า เดี๋ยวเฮาเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะ หมักไว้สักคราว จ้า น้ำเดือดแล้วจ้า ผ่านไป 10 นาที เฮาหมักหมูเสร็จแล้วนะ เฮาก็ลงไปเลยจ้า จ้า เฮาก็ต้มไปไฟอ่อนๆ เนี่ยแหละพี่น้อง จ้า ต้มไป เดี๋ยวให้มันเดือด เดือดเสร็จแล้วเฮาก็ช้อนฟองออกนะคะ พี่น้องป้องปาย จะปรุงรสตามใจชอบนั่นแหละ ที่สำคัญคือเคี่ยวกระดูกหมูไปเรื่อยๆ ถิ่มไว้ล่ะพี่น้อง จ้า เดี๋ยวมันหุงข้าวแล้วค่ะพี่น้อง อาหารเช้านี้ หุงข้าว รอน้ำซุปเดือดนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ก็ช้อนฟองออกนะ ข้าวหุงแล้วนะคะ ตักข้าวสวยใส่ถ้วยนะคะ ตักข้าวสวยใส่ถ้วย แล้วก็ไปเอาน้ำซุปที่เฮาซุปไว้ ก็จะเป็นข้าวต้มนะจ๊ะ ข้าวสวยร้อนๆ น้ำซุปร้อนๆ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เราก็จะทำการเอาน้ำซุปใส่นะคะ พี่น้องป้องปาย เอากระดูกหมูนะคะ สักสามสี่ตอนนะคะพี่น้อง โอ้ย รากผักชี โฟกัสบ่ได้เลยเด้อ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งตักทัพพี ซึบ ซึบ ใส่น้ำซุปพอท่วมนะคะ จ้า เสร็จแล้วก็จะเอา เสร็จค่ะข้าวต้มเจ๊อ๋อยหอยใหญ่เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละนะจ๊ะเพคะเพคะเฮ็ดง่ายๆจ้ะ ป้าเราไปกินกันเลยจ้า นี่ละจ้าอาหารเช้าเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ข้าวต้มกระดูกหมู กาแฟ กะหรี่กะหรี่นะคะ ใครสนใจอีกขอความมานะจ๊ะ อร่อยมากเจ้าประจำ มาจ้ามากินข้าวกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ มาหมอยามเช้าเด้อจ้าพี่น้อง ตามต้นคลิปเลย แหมข้าวต้ม เฮ็ดข้าวต้มไหมจ้ะ กินง่าย ข้าวต้ม เห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่ เป็นจั่งใดเอาจั่งซี้เนาะ ข้าวต้ม กาแฟ นมหวานได้กะรีกะรี มาจ้ามากินข้าวกัน เห็นไหมจ๊ะ อุ้ยเฮ็ดจั่งใดพี่น้องสิเห็น อร่อยมาก <laughs> เศร้าๆ หน้าตาสดบักคัก ร้อน เมื่อคืนฝนตกอากาศเย็น 19 องศานะจ๊ะ สำหรับเดือนกุมภา คักอยู่เด้เนาะ หนาวปานใดก็เปิดแอร์แล้วพี่น้อง ตื่นมาแล้วมัน คนมันติดแอร์ละ อร่อย ก็ต้มกระดูกหมูจะเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ หุงข้าวธรรมดา แล้วก็เฮ็ดน้ำซุป อยากกินก็ตักใส่เอา ก่อน เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบเป็นหม้อ มันอืด ดูกระดูกหมู ร้อนพี่น้อง กินเร็วบ่ได้ <laughs> ผักชี ผักชีบ้านไหม หอมป้อม หอมหอม แต่ลักษณะต้นของเขาน่ะ จะบ่ยาว จะบ่คือผักชีไทยเด้ มันสิ คือเพิ่นว่านั่นล่ะ หอมป้อม มันสิ ค่าคืบอยู่ส่ำเนี่ย เนี่ย ต้นมัน แล้วก็ฮากก็อยู่ส่ำเนี่ย กินข้าวเช้าสตาร์ทกันไปก่อน เดี๋ยวสายๆค่อยมาเฮ็ดหยัง ว่าสิเฮ็ดหยัง วันนี้วันหยุด สิอยู่บ้านหมดมื้อ บ่รู้สิเฮ็ดได้บ่ จะไม่ออกเลาะว่าซั่น แม่ป้าลาวคือสิกินไข่ลวกลาวล่ะเนาะ กาแฟโสมไข่ลวก อาหารเช้าแม่ป้ากับพ่อลุง ทางเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็นี่ล่ะค่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มหมู อร่อย หนาว <laughs> จ้ะ ข้าวต้มก็จะประมาณเนี้ย ข้าวสวยใส่กับน้ำซุป จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ อาหารกินง่ายๆ บ่ยาก น่ากินบ่จ๊ะ มันกระดูกหมู ตุนไว้ มาจ้า มากินเลยจ้า มา มากินนำเจ๊อ๋อยหอยใหญ่จ้า ฮ้อนจ้า <laughs> ถ้าปกติอะ ด้วยความเร่งรีบเนาะ ถ้าข้าวเช้านี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวปิ้งอิหยังก็ได้ ปิ้งตับ ปิ้งไก่ ปิ้งหมู ไข่ดาว โจ๊ก สิเฮ็ดให้เด็กน้อย ช่วงนี้เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียน ออนไลน์ มันมีเวลาว่าง โอ้ย หนาว ร่างกายก็จะแย่อยู่เด้พี่น้อง ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็เด้อ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เนาะ กิจกรรมคนเฮา ตื่นมาหนาว อาบน้ำอุ่น เฮ็ดงานไปสักพัก เปิดแอร์ เที่ยงออกไปกินข้าว บ่ายมาเฮ็ดงานต่อ กลับมาก็อาบน้ำ อาบน้ำก็อาบน้ำอุ่นเด้ แต่พอเข้าห้องนอนต้องเปิดแอร์ เคยงงบ่คะ พฤติกรรมมนุษย์ <laughs> ปกตินะมืดแล้วเด้พี่น้อง แต่นั่นมันฮ้อน หมดละ กาแฟพี่น้องบ่เห็นดอก แก้วประจำ มักแก้วใหญ่ๆ ใส่ได้ทุกอย่างเลย มาม่า โจ๊ก ข้าวต้ม กาแฟ โอวัลติน น้ำเต้าหู้ มีคนถาม เอ้า เป็นหยังเจ๊อ๋อย เจ๊อ๋อยเจ้าคือมักกินมาม่าใส่แก้ว มันใหญ่เด้พี่น้อง มันคือถ้วย แต่เฮาจับได้ มันฮ้อนเฮาก็จับได้ ไม่ยาก มีอันหนึ่งอันน้องมาอ้าง กะหรี่ กะหรี่ สั่งน้อง สั่งน้อง เป็นคุณครูว่าซั่น แซ่บแซ่บ ตะกี้ลาวมาให้กินฟรี เกรงใจลาวเนาะ เลยสั่ง สีส้ม มาทายกันว่า ข้างในเป็นสี เป็นไส้อะไร ตามคาดพี่น้องป้องปาย ไส้สับปะรด ภาษาไทยเรียกว่าสับปะรด เห็นไหมจ๊ะ ภาษาไทยเรียกว่าสับปะรด ภาษาอีสานเรียกว่าบักนัด ภาษาฝรั่งเอิ้นหยัง พายแอปเปิล <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง เจ๊อ๋อยกินบ่เคยต่ำกว่าสาม สอง อันนี้คือจะได้กินสอง เพราะกินข้าวต้มไปถ้วยใหญ่ กาแฟอีก โบบักใหญ่ แซ่บ ใส่งาดำด้วย หอม หมดอ่ะ นี่คืออันหนึ่ง คำน้อยๆ นะครับ เรามาต่อชิ้นที่สอง ให้ทายบ่ เนาะ อีกชิ้นสีเขียวจะเป็นอะไร แต่เจ๊อ๋อยเอามาบักนัด มักใส่บักนัด อันน้องสตังค์นะ ผู้เราสั่งให้ เรามักใส่ไก่ ดีอยู่ บ่มักคือกัน ยามได้กินคือได้บ่แย่งกันเนาะ <laughs> สีเขียวไส้อะไร ปานนิสัยเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ เผือกล่ะคะพี่น้องป้องปาย เผือก ได้ตามนิสัยหรือเปล่าวะ <laughs> เอานัวหัวม่วนนะพี่น้องไม่หยังดอก เป็นคนสบายสบาย ผู้ใดสิเครียดให้ก็เครียดไปบ่ได้ว่า <laughs> หมด หมดแล้ว ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ขอบพระคุณค่ะรักทุกคนนะคะ จุ๊บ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 